เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ณ อาสมบัณฑิตวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ตรีลุพธ์ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต คุณสุดาลักษณ์ ชินวิรารัตน์ ประธานภาคีเครือข่ายตลาดสดน่าซื้อ จังหวัดปทุมธานี ผู้บริหารศูนย์การค้าตลาดรังสิต คุณสุวัฒน์ เดชเทวัญดำรง ผู้ประกอบการตลาดไอยรา และคณะ พร้อมใจเข้ากราบถวายแจกันดอกไม้และกระเช้าผลไม้ เพื่อร่วมมุทิตาสักการะแด่หลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบสอง ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายองอาจธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและคณะ ให้การต้อนรับปฏิสันถาร และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโว ได้เมตตาให้โอวาทตามพุทธวิธีอันเป็นประโยชน์ต่อการนำไปประยุกต์ใช้ต่อยอดยกระดับในการพัฒนาเศรษฐกิจของสังคมและจิตใจของประชาชนสืบไปค่ะ